เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ยัง เสร็จแล้วจ้า จะพักก่อน ทุกคน มื้อนี้ข้อยมีนัด <laughs> สิไปตกปลาทุกคนเอ้ย เขาเอ้ย เขาอ้ายอยู่โฮงงานชวนไปตกปลา เขามาขายหอยต้ม หอยแครง หอยอิหยังแล้ว ตอนนี้กำลังสิไปพี่น้อง นี่ละ ไปพบกันอยู่หม่องตกปลาเลยทุกคน ไป อย่าว่าได้ปลาใหญ่ซะดอก
ได้แล้ว อ้ายไปไว้เมียอ้ายแล้ว
สายไฟ
อ้ายไปไว้เมียอ้าย เมียอ้ายสิมามื้อนี้
ปลาใหญ่นะได้แล้ว ไปให้เมีย
แม่น
ปลา คือเป็นแบบนี้ เจ้าคือเป็นแบบนี้ เอ้า ไอ้แม็ก หน้าเจ้าคือแดงแท้
ฮะ
หน้าเจ้าคือแดงเป้งๆ
อ้ายมาแต่เช้า อ้ายตากแดด
โอ้ย ตากแดดที่ไส มีแต่ฮ่มทั้งหมด เราตกปลานะ
ได้ปลาใหญ่ตัวนึงไปไว้ให้เมียแล้ว
ปลาขาว
บางไหม
แซ่บแล้ว
เฮ้ย ได้จักโตละเบ็ดเจ้านะ
ดาบมันเดี๋ยวนั่นๆๆ ดาวมีดให้
โอ้ย โอ้ย
บ่อยู่หั่นแหม
โอ้ย เปิดหมดจานเฮ้ย
ก็ดิ้นครั้งเดียวของคน
หมออยู่หั่นโยนมาอย่างนี้
ตกปลาได้
เออ ปลานิ่นก็ดี
สับเลย
ใส่เบียร์บ่อยู่ไหน
มักอันนี้ดิ มักเทียม
ผักเทียม น้ำตาล
ไม่มีผักเทียม
มีน้ำตาล
นั่งอยู่งามเนาะ พระเอกหล่อเลย
มันตำบักหุ่งอยู่ท้ายซอย
ไม่อย่างนี้ก็ตามเนี่ย
น้ำจะไปเปิดกระดูกเราได้ปลาไปตัว
โอ้ย มันนั่งเฮ็ดทะเลอยู่ตั้งหนาวนี่ตกใจมัน
มันว่านั่นถือว่าเป็นเขาได้นั่งรถมานี่หรอก
เฮ้ย คนมันมีจอกแก้วอยู่ ค่อยมาอยู่
เฮ้ย ไม่เท่ากัน
อยู่ไหน
เราเสียง
เดี๋ยวมาเล็กไป
ค่อยมาแต่มองไหม
กูนี่มันบุกอบต. แล้วมันคก
ไหน
น้าไอ้จะถามอีก
น้อง ไปวะน้อง นั่น โอ้โห มันมา มันมา อบต. หามันเอาสิเหรอ
ไม่ใช่กูมาวะ
พูดแล้วมันวิ่ง
โอ้ย ยาวเขาตกปลาอยู่เลยฮะ
ยาว มึงง่วงปากมา โอ้ย
เดี๋ยวเลย วันนี้เดี๋ยวเลยนะ
ก็อยากนอนไอ้ดาไปโลดเฮ้เฮ้บอกไป
ของเห็นบอก ผู้บ้านมันไปหนองของเพื่อน
ได้ยินถูกแล้ว
จะสูบกูสูบอะไร ไปกินตลอด
มีบอกจะถูก
นี่
ไหนเอามาดิ
ไปตามนี่ป้ายแล้วก็เลยออกมากินจะมีเสียง
ไปจำมันมีนางเอกไงนางเอกนางเอก
มันยุดปากก็บอกบอกด้วย ให้ยังไม่ให้ยังไม่
เฮ้ย
อย่าบอกปาก
มีแต่นางเอกพระเอกอยู่เท่วะนี่ กันไหน
เก่งมากอย่าง
มันมีพระเอกนางเอกอยู่
แม่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไหม
เปิดเอา ปากก็มาบอกดูดูเย้เอาท่านนึงเจ้าดีกว่า เอา
เอาแล้ว
เดี๋ยวมาจะเดี๋ยวมาจะเดี๋ยวมา
คนนี้มาพี่เจ้า
วันนี้วันนี้
ไอ้เนี่ย
โอ้ปิ้งไก่
เอาไม่
มันไหม้ก่อนหรือมันจะสุก
เฮ้ยเฮ้ย เอาโทรศัพท์ไปถ่ายปิ้งไก่ไปถ่ายตะกร้า
บางแน่เดี๋ยวบอกกัน
กูอยากตก
มาเอาโทรศัพท์ไปหาถ่าย
ไปกับเจ้าคนเดียวละ
บอกแล้วยังมีเมียยาก
ง่ายเนี่ยไม่ยากเลย
ยังไงตามมา
ว่าจะต้องการมาจากไหน
สอนอยู่กับพี่เลย ยายมาไปด้วยกันสอนนึงสอนนึงง่ายว่ะ
ไปก็ปิดได้ตัวเนี้ยไปไหมนะ
ว้าไปได้ยาสติ
ไปยาไก่โลก
ไปอยากกินเอาอะไรให้มันสับลูกวะ
อย่าไปคอมเมนต์ได้เห็นบอกคือผู้ชมนะใช่ไหม
ปิ้งไก่
เผาไก่ครับเผาไก่
พี่จะยูทูบเบอร์
ปลาปิ้งไก่หรือเผาไก่นี่นะ ปลา เผาว้า
โอ้หมดเลยว่ะ ไก่ดับพี่เลยว่ะ
มันจะกินได้บ่
ได้
ที่กินมาได้เดี๋ยวนี้
ผู้บ่าวอยู่ที่ได้ทางใดนี่มาปิ้งไก่ย่างไก่นี่
บ่มีเผือ
ให้เป็นผู้บ่าวจากมือนะก็ได้ดอก
บ่มีเผือบ่มีเผือ บ่มีเผือปิ้งไก่
มันบ่ถูกได้นี่
ฟังดีๆนะเสื้อลายนะ เสื้อลายตะกะโลนะไม่ใช่เสื้อขาวนะ สาวดาผ้าแซ่บเพชรอีหยังคะ
ตำบังฮุงค่ะ
มะกุ้งคือน้อยแท้
อันนี้คือมังละกอค่ะ
มักละกอคือน้อยแท้
เอาก็มันน้อยจะได้เนาะ
คือบ่เอาน้อยใหญ่ๆแน่
เฮ้ยคนไทยเด้อ
<laughs> เขาบอกเขามักของน้อย
เธอบอกเทศมันหน่วยเดียวเนี่ย
โอ้ของน้องค่อยมันใหญ่เนาะ
มีอีกอันนึง
เล็กเจ้าคิดคนเดียวแล้วบ่เบีย
แต่มึงเอาใส่แล้วมะเขือเทศมันเอาใส่ครกไปแล้วนะ
ใส่แล้ว เอามามันบ่พอ
แห่ดิน แห่ดินแล้ว
กินตีนไก่ดีแล้วเดี๋ยวจะไปกินตีนคน
เรียบร้อยแล้วผมต้องเล่นนะ มันจะมีติดหรอกอะเปลือนไก่ เปลือนไก่ใช่ไหม เปลือนมีด
เอ้า พระเอกนางเอกอยู่ไสล่ะ
นี่เด็กนั่งอยู่นี่
นางเอกอยู่ไหน
นั่งอีกนี่
ตายกูเนี่ย
ป้อมคือเก่งเจ๊ง
โหกูเอ็ดเธอ
เอาไปอีก
พี่
ตำมาพุงต้มมามา
จะได้ตั้งกล้องกันนะกูไม่ได้ตั้งกล้อง
โอ้ยขอโทษทีม
เจ้าจะเข้าแล้ว
เออแล้ว
ไปนี่เราโคตรไม่ของเลย ไปที่เรากี่ไหลนะ
อันนี้เบียร์
เฮ็ดมุมมาแรก
เอาตรงนี้ข้างกิ๊กๆดิ
เจ้าเป็นเอกเนี่ย
พระเอกเขียนเนาะ กูที่แบบนี้เตื้อๆนะกูบอกให้นะ
มันไก่แล้ว
10 โมงแล้ว พอเด่นพอเด่นไอ้พอเด่น
เฮาอยากกินข้าวเฮาบ่ได้กินข้าวเนาะ
ก็ตำน้ำจิ้ม
เอาเดี๋ยวเลย
โอ้ยนี่กับอันนี้ไง ให้น้ำกินเบียร์ให้เฮาหน่อย เฮาอยากกินน้ำโคกอุ้ยมาคุงตกแล้วทิมได้ปะ
ยังอีกยังอีกยังอีกเจ้า
เลยจากของที่เรา
อย่าไปบนกับ
ขี้เยอะกับข้าว
กระเทศขี้เหงื่อออก
เทขี้เยอะออก เทหมดนี่
เนื้อนุ่มน่าจะเลย
กินเลยจะบอกเขาซื้อว่าอะไรเขากินแล้วโดนตบ
เจ้าสิไปเสียดายเฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้ซื้อ
เอ้ามึงตั้งกล้องไว้ให้ยังเนี่ยเรา
ไปตังกอก
มึงเนี่ยตั้งกล้อง
เจน้ำคนสวย
มาอยู่ไหม
ผู้ใดเอามา ใส่เกลือเจ้าไม่ใช่น้ำตาลนะผม
เพียวป้าใส่น้ำปลาแล้วป้า
มีดกู
ฮะ
เอามีด
นั่ง คนโบราณ
ที่เอิญนี่ยังนี่ก็ได้
ปาดข้อหูไปเลย
ลินมาไหนลิน
ออกจากห้องได้แล้วว่ะ
ไม่เอาบ่ต่อลินมาลิน
ยังมีอยู่ที่ห้องอะต้ม ไก่ไหม
ไอ้เขา
เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
งาม
กลุ่มสุดน้ำมือ
บ่เอาไปของเราตอน
จวด
เอาเบียร์แล้วนั่นแล้วบ่ติเถอะ
น้ำลาย
น้ำลายเหือยืดยืด ว่าซาน
หลาย
มือไม้อ่อนแล้วตอนนี้
นัก
หอมปิ้งไก่
ปิ้งไก่ แซ่บแซ่บ
ตำมังฮุงกับปิ้งไก่เข้ากันเข้ากันพี่น้อง
ตกป่าท้ายซอยอาทิตย์นี้
พระเจ้า
แล้วแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ก็แซ่บแซ่บ มาเด้อมากินนำกันเลยพี่น้อง ลมพัดเย็นจุ้ยจุ้ยไข่จ้อย
พูดน่ะมองไอ้ซ้าย
นาลินก็ย่านบ่แห้งก็มาเจอนี่อีกตายเลย
ไปนั่งเบียด
แต่พุ่นมาพี่แล้วก็ยังเอาอีกแล้วบัดนี้ นะ
ใหม่
บัวขาวมาแล้ว
ไอ้ต้นบ่สุก
มาแม่ทงมาแม่
เอามาย่างไหม
แล้วมันอยู่นี่เดี๋ยว
เขากินสุกบ่แล้วเขาจะกินดิ
พอจะกินอยู่เห็นแถวนั้นแม็กหิวข้าวก็ว่าย่าแล้วโอ้ใจจะมันหมด
หิวแล้ว
นั่งไปหิวเนาะ
นั่ง
10 โมง
รับเลยนะรับเลยนะ
มีดมันลูกมันแดงถิ่นมัน
บ่
มีดอยู่ไหน
ก็โยมเมื่อกี้
เอ้า
ไอ้โยมเมื่อกี้แล้วก็
ยัง
บ่จะมอใหม่เสียตะกองมา โอ้
นั่ง
มันมองกูแล้วมันจะเป็นเลยขามึงเลย
เอาย่างให้ไหมก็ได้แล้ว
โยมเมื่อกี้ไปมีโทษอะไรที่บ้านกูอีกแล้ว
เอานี่ไม่บอกยังเนี่ย เดียวอย่างเดียว
สู้นะ
ไม่รู้เลยขอต่อยสองหนึ่ง
มา
วันนั้นมันเมา
มันยังแซ่บ
ต่อให้ไหม
กูจะเอาต่อยมั้งไง
แม่มันอยู่กินข้าวแซ่บอยู่วันนี้
จับปันบักใหญ่เลยแม่มันอยู่ข้าวแซ่บ
มาถือ
โอ้ยมันช่วยเนาะ
เอาชัว
ไอ้โจ๊กยาสูบบอกเลย
โอ้ยาตกปลาอยู่
กินน้ำกัน
โอ้ยกูก็บวกกับมันให้กูเดียว
ไอ้สันติสุขกิน50 บาทเลย
ต้นน้ำแข็งมันไป
ออกมามัน
เต้เลย50สันติสุขเอา50 บาท
เอ้า ก็เป็นยังเอ้าทำไมเออ
เอาไปโหมันนะ
หัวน่ะ หัวมันน่ะ
เห็นบ่คงติด
ไม่ไปเอาหัวแล้ว
น้องยังล่ะ
ว่าข้าโก้ย
เฮ้ยน้องนางเอกอะน้องนางเอกเลย
หัวกันนะ
มันกินที่บก
เขาที่
เผาเลยวะน้องนางเอกนางเอกกินบกเผาตายกูตาย
นี่แม่เขากินข้าว
แม่เยอะเยอะแม่
เอาจาน
เขากัน
หามา
เขาว่าย่างไก่ไหมใหม่แต่ก็กินเกือบเบิดแหละ
เนี่ยก็ทำกูดูดิเนี่ย
หิวเนาะ
แสดงว่าวิ่งเลยมากินดาไก่เอามาเอาพอพอดี
เขาถามกัน
ถ้าโตบ่กินมันก็บ่เป็น
เราอยู่ที่ไหน
โตกินบ่
เอ๊ะจังไรจะไป
ย่อยนะ
นี่มันสั้น
เอิ้นกูพ่อใหญ่อีกเนี่ย
ไอ้เอิญจะพ่อใหญ่
ย่างเอาไม่รู้แล้วพี่มึงย่างความหวยด้วยมั้ย
ๆโหลดมาแต่โดนก็บ่มา บักสันบักสันมันกินบ่
เขาบ่
ไปเรื่อยสันโรงงานมีประโยชน์น่ะเอกน่ะ
เนี่ยนางเอกเขาอ่ะ
เพื่อพระเอกอ่ะ
มันบอกผักมึงเป็นนางเอก
เราเป็นเบรกแล้วป่ะ
เจ้าสิ
กูคนหน้าตาดี
นี่
หน้าตาดี
กี่เท่าดิมีแต่ใหม่มันเก่าคือเก่าน่ะ
มาชอบมั้ย ต้นตะบนเขาเนี่ย
เป็นพระเอกนะคอยกินขี้เถ้าตาย
กูน่ะพ่อใหญ่ยังของเก็บของเก็บเลย
ทำไมอยากนั่งใกล้เอาแล้วเจ้านะไอ้โดนแล้วว่า
เฮียของปลาจะบ่เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังเขาไม่ยัง
บ่ทันมา หมอนี่แม่
ไก่ว่า
ยังมา
แดงมามัน
ขอถามแน่คำนึงเนี่ย
ไอ้
ขอถามแน่คำนึง
มันขึ้น
ไอ้ขอถามคำนึงเขาบ่เมาเขาบ่กิน
เอาอยู่ปลาหน่อย
เอาเบิด
เอาเพิ่นเราจะมีคนอย่าง
ไม่อยากเด็กไปยังมาจกออกบ่เบิดเบิดเครื่องอยู่ก็ให้ผู้อื่นเขามาจกน้ำอยู่
เปิดกูก็ลุกมาเปิดไพ่
โดนแล้วมาจก
อันที่เหลือนี่กับปอนซะนะ
ไปไปเรื่องห้าบ่เนี่ยเรื่องห้า
คนแม่ไม่อยู่มาตำ
ลองอีก
นี่อยู่หน้าลงไปไปแลกกับรถ
เออก่อนอยู่หน้าโรงงานมีอยู่เลยเอาปะ ก่อนอยู่หน้าโรงงานมีเลยล่ะ ไอ้จีละครน่ะ มากำลังตำพอดี
ปากรถ
กินมันจะตำ
มีครบสาวเลยบ่
มีเบิดครบชุด
ก็ตำอยู่นี่เนาะ
เนี่ยก็ตำอยู่นี่เออไทยได้เห็นบ่น่ะดารากล้องบ่นี่เจ้าของกล้องเขานี่นี่ เอาเขากล้องนี่นี่
ยูทูบเลย
เออยูทูบเบอร์ได้เลย
มาแล้วกูมาแล้ว
ตัวยังห่วงเลย
ไปไกลๆไป
ผักเอ้ย
นี่แหละผัก อดแล้วดีคือ
ดึงขนาดนั้นแล้วตุ๊ดตุ๊ด
นั่งเอกหมอลำนี่อยู่จะสิละกูเนี่ย
เขาแม่นจอนสันเนี่ยจ้า
ทำเลย
เออ
อ่ะให้แบ็คนี่
จอนสันเดียว
โอ้อ่านดมใส่กูขนาดนี้
ว่า
อ่านดมเนี่ย เปิดเห็นแล้วนะ
เอาหนีเลยนะป่ะ
กินเหล้ายังไม่กินขนม
ย่างเอาเองนะมันเขาจะเจ็บตะก้อนหมดละ
ไปเบิดพอมีอยู่
ปล่อยอย่างเดียวเลย
ต้นหมากก็ตำนู้นพอดีมาเข้า
เอาให้อิ่ม
เอายังงามแล้วลอง
เครื่องไม่เบิดเลยเครื่อง
เห็นเขากินข้าวได้ก็ดีใจน้ำยูสามเสือหัน
ปวดขี้แล้วพวกนี้เนี่ย
เอาแข็งมันไป
เขากินเข่าอยู่
ไปเก็บไปไปไป
ฮะ
นี่ก็ได้ไป
เนี่ย
เขาจะแก้มือบอกอันอยู่ด้วย
หมอหนังก็มีเลยเหรอ
บักเงาก็บัก
อยู่จับด้วยกี่อยู่ตำก็ได้กัน
เจ้า
เขาไปเอาก็ได้
อะไร
นี่ผู้ใดตำเนี่ย เอาไว้อยู่
อย่างของมัน
เอิ้นบ่ติง
ก็คืออะไรก็คืออะไรอ่ะ
พี่ไอมันไม่
อุ้ยยังไปยืนไปอยากพูดไว้ตัวไว้ จริงก็แล้ว
ได้เด็กน้อยสองคนนี้
โยมันถามว่าอะไร
แต่ว่าบอกก็จะมาส่งเจ้าเนี่ย
เอาใครเมาวะ
เมาไปกันกินแล้วก็จะลอยรถไปเชือดอีกเด้อ
มือได้เงินมาเอิญมาหาเลยวะ
เงินได้ว่างนี่บ่ตั้งหาบัดเงิน
ไอ้โรดไอ้แม็กไอ้โรด
ไอ้โรด
เมื่อใดเสียไอ้โนดมาซอยก่อนแน่บ่ หมดเงินแล้ว
เดี๋ยวพอไหม
มันก็เต้นบีบอยู่
มันมีรูมานี่มันต้องมีไฟเด็ดดิ
มี แต่ของแสนติสุขน่ะ มันมีอันนี้มา แต่มันบ่มีเบ็ด
มี มี มี
เฮาก่อนหมู่ อ้อตำหลังวะ สามคนเฮา
นี่บอกมานี่ มีนี่ ว่าจะเสียงไป
กูขอแค่ขามึงน่ะ ขามึงบ่มี
แต่จะเป็นแฮนด์อีก
เนี่ย เนี่ย มันมีอยู่เนี่ย ดังเนี่ย
ไป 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 นี่ สงสัยกูจะเมาละ แล้วจะสูบไปเลย โทรศัพท์กูบ่ได้
บ่แม่น
รั่ว รั่ว
โทรศัพท์บ่ดีเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โทรศัพท์บ่ดีเลย
โทรศัพท์
เดี๋ยวเฮ็ดให้ฉันแม่ก่อน บ่มีจังได๋ไปเป็นซื้อมา
โทรศัพท์เจ้าเฮียอยู่บ่อนอื่นบ่
ฮะ
ตัวแกก็บ่กินได้ ยังคุมแก
อย่าไปแกะ
บ่ ปลายมันบ่มี
ปลายมันบ่แกะ
กลัวเลือดบ่ออกบ่ได้อยู่ดีหรอก
ไอ้ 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 เลือดบ่แตกมันอยู่ดีแล้ว
ปลาเจ้าไปกินหมดละ
ใคร
ย่างมาให้เขาไปหมดละ
นี่ไง
ปลาซ้ำนี่บ่จะต้น
บ่ย่างให้นี่เด้ นี่อยากกินปลาน้อยเด้
นี่เด้
นี่เด้ สามตัวพุ่นมาไหม
บอกผัวมาเอาติ อิ่มแล้วอ่ะ เอาอิ่มแล้วกินรถ
ตัวน้อยเนี่ย ย่างมันไป
บ่ไปย่างเพื่อมัน
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้อง จ้า เออ อีความจำซานี่ มาเบิ่งเขาเตะกับเขาตะกร้อโต้บัดนี้
50 50 50.